สาม สอง หนึ่ง สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับไม่ได้อยู่การเกมรถไฟเสมือนจริงใน อี พี ที่ สี่ หรือว่า ห้า นี่แหละ อ่าสำหรับรอบนี้ผมจะมาเล่นเกมรถไฟเสมือนจริงให้ดูกันนะ เป็นเกมแนวไม่รู้ว่าเกมใหม่หรือว่าเกมเก่านะ อันนี้ผมก็ไปจัดเกมที่มันน่าเล่นน่าเล่นมาให้ดูๆนะ อ่าก่อนที่จะไปรับชมขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ ขอกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลย แล้วก็กดอัปเกรดรถไปกันเลย อันนี้อัพไม่ได้เหรออืม ก็อันนี้ก็ไม่ได้หรอกไม่เป็นไร อ่า เราทำการกด start game ไปเลย ไปกันเลย นะส่วนวิธีการเล่นเดี๋ยวขอลดเสียงเกมลงก่อนนะครับ อ่า มาดูซิว่าเราจะทำยังไงต่อ กด start game อันนี้เหรอ อันนี้ล็อกนะ เอาอันนี้แล้วกัน อันนี้ ถึงว่าน่าจะง่ายๆอยู่นะสำหรับเกมแนวนี้ อ่า โฆษณาเข้าอีกแล้ว สักครู่นะครับ เออ ขยันโฆษณาจริงเลย แหม เปิดเน็ตก็เป็นประมาณนี้แหละครับผม ไม่รู้ว่าเป็นเกมใช้เน็ตไหม อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะเป็นเกมที่ไม่ใช้เน็ตนะผมว่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม เดี๋ยวจะเล่นคันคร่าวๆนะ ส่วนคลิปนี้ไม่น่าจะนาน อ่ะส่วนวิธีการเล่นครับผม เราก็จะตั้งเป็นอันนี้ไปกันเนาะ อันนี้จะเป็นตั้งเป็นตรงที่สุดเลยนะตรงนี้ เพราะว่าเปิดเกมมามันมันจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมก็ปรับสุดไปเลย จากนั้นก็เร่งเครื่องเต็มไปเลย แล้วต้องไปจุดหมายไว้นะ จุดหมายน่าจะอยู่ตรง ตรงไหนอะตรงเอ่อสีเขียวนู่นเนาะ ไปเราก็เร่งขึ้นไปเลย อ่า ประมาณนี้เนาะ อ่า ไม่รู้ทำถูกหรือเปล่า ปิดไป นี้เปิด ถูกไหมเนี่ย เออ ผมไม่รู้อะ โอเค อ่า รู้สึกจะเล่นยังไงเนี่ย อันนี้มันเป็นแดงๆอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ ขึ้นนอนเราเปิดนี่ไป จากนั้นลงนอนเราก็เปิดนี่ไปเลย ถูกไหมอ่ะ ถูกเนาะ เปิดแฟชั่นไป เบรก อ่า เราปรับลงมาก่อน เดี๋ยวเราไปรับสินค้ากันก่อนนะครับผม อ่า เราก็กดรับสินค้าไปเลย โฆษณาน่าจะเข้านะ อ่า เดี๋ยวเรามาสอนในนี้ อันนี้เราสามารถควบคุมเครนได้นะตรงนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นดึงเทรนเนอร์ อันนี้จะเป็นปุ่มขึ้นลงนะ อ่า ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาเอาของกันก่อนเลย ปั๊บเข้าให้ เอาไม่ได้เหรอ เออบล็อกเข้าให้ ประมาณนี้ แล้วก็เอามาวางไว้เลย ปล่อยไปปุ๊บเข้าให้ ประมาณนี้เลย ปุ๊บ แล้วกดดึงเข้าให้ เกมนี้ก็ถึงว่าตัวเกมทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะเสมือนจริงนะ ก็คือว่าขับเครนได้ตามปกติ เราสามารถทำได้ ได้ทุกๆทุกอย่างเลยกับเกมแนวนี้นะ ปล่อยวางปุ๊บ อ่ะ อีกอันเดียว แล้วก็เอามาใส่เพิ่ม <coughs> เราต้องทำกับเวลาหน่อยนะผม เออ เดี๋ยวปุ๊บ ดึงมาปุ๊บ อ่า เราก็ควบมาเยอะๆสิเนี่ย เราจะรอเวลาทำไม เอาไม่ได้อีก ถ้าเราวางไม่ตรงที่อ่ะ เราจะมักง่ายไม่ได้ เราต้องค่อยๆพยายามทำไปดีๆครับผม เรามาทำเพื่อเงินนะ อ่ะ วางไปเลยประมาณนี้ อ่ะ เราต้องเอาให้เต็มรถนะผม เอาให้เต็มรถ อ่า ดึงไปเลย อ่า สักครู่นะ ปั๊บ เหยียบไฮ โอ้โห มันเยอะอะไรขนาดนี้เนี่ย <laughs> โอ้โห เยอะจัง ปึ๊บ ดึงเข้าให้มา รถเครนเหรอ ปั๊บเข้าให้ ดึง ดึงรถเครนไปเลย กึบเข้าให้ เอาไม่ได้เหรอ กึบ ดึงเข้า เอาไม่ได้ ไม่ได้ คีบเข้าไป แล้วก็เล็งดีๆก็ปล่อยวางไปเลย เอามาอีก เอามาอีก อันนี้ตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะ ประมาณนี้เลย ส่วนเกมแนวนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าคลิปมันสั้นไปก็น่าจะ ไม่น่าจะสั้นเกินไปนะ โอ้ยังมีอีกอะ โอ้ตอนนี้แย่มาก ปึ๊บ ปึ๊บ เราต้องจัดการเวลาให้ดีครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า แบบนี้ เราต้องทำเวลาให้ดีครับ ปึ๊บ อ่า เรา เราต้องทำเวลาให้ดีหน่อย อ่า ทำอย่างนี้นะครับผม ปึ๊บ แบบนี้ ดึงขึ้น ดึงลง ปึ๊บ แบบนี้ อ่า จากนั้นก็ทำการ ไปเอาท่อนไม้มาเพิ่ม ผมว่าคลิปนี้น่าจะนานแน่เลยเนี่ย <laughs> รีวิวเกมน่าจะนานแน่เลยครับผม เกมแนวนี้ อ่า เราก็เล่นเพื่อความสนุกสนานสักรอบหนึ่งเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ดึง แล้วก็หันไป ก็เราวางสูงๆก็ได้นะ แบบนี้ แล้วก็เอามาเลย รู้สึกว่าสปีดเครนเขาจะเริ่มไม่นี่หมดแล้วนะ น้ำหนักเราสามารถดูน้ำหนักได้ ตอนนี้น้ำหนักรถไฟก็น่าค่อนข้างที่จะไม่รู้ว่าจะแบกไหวหรือเปล่า ส่วนวิธีการสอนเล่นนะ ผมก็ไม่ค่อยเล่น สอนเล่นละเอียดเท่าไหร่นะ อันนี้ต้องขอโทษอย่างยิ่งด้วย อ่า เรียบร้อย หมดยังเนี่ย หมดแล้วนะ โอเค อ่ะ เมื่อทำการหมดแล้วเราก็ทำการเอาท่อนไม้ไปส่งนั่นเองครับผม ไปเปิดไปเลย เปิดนี่ไป อ่า ผมไม่รู้นะว่าต้องทำยังไงนะ อือฮึ เปิดนี่ไปแล้วครับผม ไม่รู้ว่าทำถูกหรือเปล่า ทำถูกหรือทำผิดอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้สึกท่อนไม้หนักกว่าห้าสิบกว่าๆได้มั้ง ขึ้นไหวไหม ไหวไหม ไหวไหม ขึ้นไหวไหม ผมไม่รู้ว่าผมทำถูกไหมนะ อันนี้ไม่รู้ว่าผมตั้งถูกหรือเปล่า อันนี้เปิดเป็นสกูตอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ อันนี้อ่ะ อันนี้เป็นรอบเครื่องน้ำนะรอบน้ำ แล้วก็เปิดไป เร่งทำเร็วไปเลย แล้วก็เปิดไปครับผม รู้สึกความเร็วจะตกนะ เราก็ปิดนี้ไป ความเร็วขึ้นแล้ว เราก็เปิดไปเลย เปิดไป ปิดนี่ดิ อ๋อ ขึ้นโนนน่าจะอันนี้นะผมว่า ขึ้นโนนเปิดอันเทิง ส่วนลาบโนนน่าจะปิดไปนะ ปิดไปก่อน อันนี้ก็เปิดไปดิ นี่เปิด อ๋อ มันเป็นสลับไอ้น้ำนะผมว่า ก็เปิดไปเลย เปิดไป อ๋อ ไม่ค่อยเข้าใจเกมนี้เท่าไหร่นะ อาจจะงงๆหน่อย ไอ้จุดนี้ก็ขึ้นแดงตลอดเลยผม แล้วลองเล่นให้สุดดิ อ๋อ ผมยังวิ่งไม่ค่อยเร็วพอเหรอ ปิดไปดิ อันนี้วิ่งตามปกติอ่ะถึงแล้ว แหมเกมนี้น่าจะนานแน่รีวิวเกม อันนี้เหรอ ก็ไม่เห็นจอดนี่ กายทำไม อ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวคลิปมันจะนานสำหรับคลิปหน้าจะเจอกับเกมอะไรก็อย่าลืมรับชมกันด้วยนะส่วนสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะส่วนสำหรับวันนี้ ขอตัววิ่งวิ่ง ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ